ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามกันค่ะ ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ และวันนี้เราก็จะยังมีภาษาอังกฤษแบบไทย ๆ ที่บางคนเนี่ยเราเอาไปพูดคุยกับชาวต่างชาติ เขาก็จะเกิดอาการงงแบบว่ามันใช่เหรอ มันไม่น่าจะใช่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอธิบายให้ชัดเจนเลยนะคะ ในประเด็นของตึงๆ tissue tissue นะคะ เราก็ tissue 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 กันไปหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย tissue เนี้ยมันมีหลากหลายลักษณะ แล้วก็มีคำพูดคำเรียกที่แตกต่างกันไปนะคะ ที่เราเรียกกันมาจากคำว่า tissue paper ซึ่งคำว่า tissue หมายถึงเนื้อเยื่อ ในที่นี้เนี่ยนะคะก็คือเนื้อเยื่อกระดาษนั่นเองแหละค่ะ บ้านเราเนี่ยเออานะคะส่งทิชชู่ให้หน่อยทิชชู่แบบไหนล่ะคะคุณขาแอบงงนะคะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาแยกกันเลย เขาจะเรียกแตกต่างกันไปเลยนะคะ แบบที่เป็นม้วนกลมๆแบบนี้นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้กันในห้องน้ำเท่านั้น อย่าเอามาใช้เช็ดหน้าเป็นอันขาดเลยค่ะ เขาจะเรียกกันว่า toilet roll ถ้าจะเป็นแผ่นแบบนี้เราก็สามารถที่จะดึงมันได้เนี่ยนะคะ ใช้กันในห้องน้ำเรียกกันว่า toilet paper จะเป็น toilet roll toilet paper ก็ได้ ดังนั้นเวลาที่ร้านอาหารเนี่ยนะในบ้านเราเนี่ยเอากระดาษแบบนี้ม้วนๆเนี่ยนะคะมาตั้งไว้บนโต๊ะเนี่ยให้ดึงออกอย่างเงี้ยบางทีฝรั่งเขาก็อาจจะแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะจริงๆบ้านของเขาเนี่ยแบบนี้ปรากฏอยู่ในห้องน้ำเท่านั้นค่ะ ส่วนคำว่าทิชชู่จริงๆแล้วเนี่ยจะหมายถึงทิชชู่แผ่นสี่เหลี่ยม หรือว่ากระดาษทิชชู่จะมาในลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่า facial tissue facial tissue ทางฝรั่งที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกว่า Kleenex ชื่อยี่ห้อนั่นเองเรียกทับศัพท์ไปเลยนะคะว่า Can I have a Kleenex please? Can I have a Kleenex please? มันก็คือกระดาษทิชชู่ไว้เช็ดหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่ทิชชู่ที่ใช้บนโต๊ะอาหารนะคะคำว่า tissue หรือว่า Kleenex นี้เนี่ยจะเป็นทิชชู่ที่วางทั่วๆไปแหละค่ะเพื่อที่จะเอามาใช้เมื่อเราจะต้องสั่งน้ำมูก หรือว่าอาจจะเป็นการเช็ดน้ำลาย เช็ดน้ำตา หรือว่าเวลาเราไอเราจามเราใช้เป็น Kleenex หรือว่าจะเป็น tissue facial tissue ก็ได้ค่ะ หมดเวลาแล้วขอบคุณ CT Bright Holdings แล้วก็ True Visions Group ด้วยสำหรับการสนับสนุนรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ